จินนะครับผม วันนี้อยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับผม กลับมาแล้วครับผมกับเกมเศรษฐีไม่ได้เล่นนานเลยเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ยโอ้โห เกมเศรษฐีมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้เพิ่งรู้อ่ะโคตรเทพเลย กล้องมันไม่กลับให้ กล้องมันไม่กลับให้ โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่มีคนผู้ชมเลย คนผู้ชมคนผู้ชม ปิดกล้องดีกว่า เอ้ยอย่าหยุดไม่เอาไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ปิดกล้องกันนะบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้ปิดกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้ว ว่าเริ่มกันเลยเพื่อน เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้นะ การนี้มักดวงดีเสมอ โอ้โหสี่เว้ย มาทำไม ลูกแปนนี่แปนไม่ออกเลยอ่ะอะไรอ่ะ ดูแล้วมันก็จะมาบินมาเมืองเนี่ยเชื่อผม ผมเรียนมา ผมเก่งผมเรียนมา เหม็นเว้ยเหม็นเหม็นเหม็น ดีมากเพื่อนเมืองนี้ มานี่มานี่ โอ้ยเฮีย ครับ เดี๋ยวผมขอหยุด stream ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แม่มาแล้วแม่ได้กินข้าวแล้ว